สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูปูจะมาสอนวิธีการวาดเสื้อแจ็คเก็ต แบบมีซิปนะคะ เราก็จะวาดเป็นปกเทเลอร์นะคะ ปกเทเลอร์ ลากมา ตรงนี้ก็เป็นปกบนนะคะ นี่เป็นปก ล่างนะคะ ลากลงมานะคะ ปกบนนะคะ ปกล่าง เป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็ลากช่วง ตัวเสื้อลงมานะคะ ติดซิปนะคะ ติดซิป ลากเส้นคู่นะคะ แล้วก็เส้นกลางนะคะ ทำเส้น ฟันปลานะคะ อยากฟันปลาเราก็จะดูออกว่าเป็นซิปแล้วนะคะ มีการเดินคิ้วนะคะ ช่วงปกนะคะ อันนี้ก็เป็น ฟันซิปนะคะ ฟันซิป ที่เปิดออกมานะคะ ติดกระดุมนะคะ แต่งกระดุม โลหะนะคะ จากนั้นเราก็มา ลากช่วง กระเป๋ากันนะคะ เป็น เสื้อตัวสั้นนะคะ แจ็คเก็ตตัวสั้น ตรงนี้ก็เป็น หัวซิปนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ ช่วง กระเป๋านะคะ ฟันซิปเหมือนกันนะคะ ติดกระเป๋า ฟันซิปนี้ก็เป็นหัวซิปนะคะ เราก็ทำเส้น อันนี้ก็ แขนตลบมานะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมี การตกแต่ง ซิปนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะก็จะเป็นฟันซิปนะคะ ที่รูดออกมานะคะ ปกนะคะ ลากเส้นแขนมานะคะ ลากเส้น ขอบนะคะ เราก็จะได้ เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แบบติดซิปนะคะ ค่ะ